เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยตอนนี้เราอยู่ในเกม Five Nights at Freddy's ภาค 4 มากันแล้วมาแล้ว ลง Steam แล้วด้วยนะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะน่ากลัวสักขนาดไหน เราลองไปดูกันเลยครับ โอ้ย 5D เหรอเบาเสียงแป๊บใส่หูฟัง มาถึงตัวการ์ตูนเลยเหรอ What did he do this time? ตอนนี้เวลาเท่าไหร่เหรอ ไอ้หรอก อันนี้คือ AWAS มันให้ทำอะไรเหรอครับ ทำไมมันเสียง ก็ตัวอะไรได้นี่ ไม่เห็นมีอะไรเลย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย กดตัวอะไรครับ กดตัวอะไรครับ ต้องดูรอบๆริม เดี๋ยวก่อนนะ เสียวแล้วเนี่ย โอ้ย เอาร้องถอดหูฟังแป๊บ พรุ่งนี้ ยัง พรุ่งนี้อะไรวะไม่รู้ คือร้องไห้แล้วก็เริ่มด่านแรกกันเลยในวัน มาถึงกันในวันเลยถอดหูฟังแป๊บหนึ่งนะครับในวันเอาโรดเอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เพิ่งคืนที่หนึ่งเองลองเล่นดูก่อนนะ Click to the door ติ๊ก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  อุ๊ย โอ้โหแล้วเปิดไฟไงอะ Click to run แล้วก็ตัวอะไรอะ Control เหรอ Back ไฟเมาส์ดาว อ๋อ ก็ไปอย่างนี้แล้วก็เปิดไฟดูใช่ไหม จ๊ะเอ๋ เปิด โอ้ย back ทำไมคานอย่างช้าเลย ขอคืนแรก ก่อนนะพอแค่นี้ก่อนเลย พอแค่นี้ก่อนนะบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะเดี๋ยวผมให้ลิงก์ผมโหลดมาเจอเว็บโหลดนะเดี๋ยวผมให้ลิงก์โหลดครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าฮะ